พบกับสาวสวยนะครับแก้มนะนางวันนี้เราก็นัดกันทำคอนเทนต์จะมาเป็นสาวๆการละครเราก็จะรับบทเป็นลูก
ถูกต้อง
แก้มนะนางเขาก็จะเป็นมัมมี่นะครับของโซฮีในวันนี้นะนางเขาเซียนอยู่แล้วในการแบบว่าเตาะหนุ่มอ่ะเราต้องให้แม่เป็นคนไปหา
อืม เออไม่เสียไม่เสียไม่เสียเราเริ่มเลยดีกว่าหาพ่อหาหวานใจหาเตเมซี เฮ้ยไม่มีใครชวนมาเลยไม่เอาลูกไฟขึ้นหรูเฮ้ย หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งลูก หมูเด้งหมูเด้งหาอะไรอยู่ล่ะลูก
ผมกำลังหาพ่อครับ
ฮัล ฮัลโหลสวัสดีค่ะเล่นไหมคะ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีค่ะเล่นไหมคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อ
อันนี้ลูกชายนะคะถ้าเขาพูดอะไรไปก็ขอโทษด้วยนะคะ เล่นเล่นแบบอะไรคะปกติเล่นแบบอะไรคะ
เล่นอะไรก็ได้ครับ
ชื่ออะไรคะชื่ออะไร
มัมมี่ มัมมี่มัมมี่ถามเขาก่อนว่าเขาอยากเล่นด้วยเปล่า
เออเออเอออยากเล่นด้วยไหมคะ
เล่นได้ครับ
โอเคค่ะ
มีผมเป็นลูกคนหนึ่งพี่เล่นด้วยได้เปล่าเฮ้ยพ่อ เอาพ่อคำเลย
น้องหามาในแชทโลกคนหนึ่งเร็ว
นี่ไงไม่ต้องแล้วไปกันสามคนพ่อแม่ลูก
โอเคเอาคุณพ่อแม่ลูกคือใครเข้ามาเราจับทำ
ผม เดี๋ยวต้องถามเขาก่อนว่าเขามีเมียหรือยังแม่ เอา
ไม่ทงไม่ถามอ่ะคือถามก็เจ็บอ่ะ
แล้วแม่จะรีบกดทำไม ถ้าเขามีเมียแล้วเราจะได้เตะเขาออกไปอ่ะ
ถ้ามีเมียจะได้เตะออกไป
พี่ครับ
Welcome to PUBG Mobile.
พี่ครับพี่เฮ้ยพ่อครับ มามีผมว่าเขาคงคิดแล้วว่ากูกดเข้ามาทำไมวะเนี่ย
อะไรนะลูก
ผมว่าเขากลัวเราไหมแม่
ถ้า
อืม
กลัวกลัวไหมคะกลัวสองแม่ลูกนี่ไหมคะเออพี่เบอร์สามพี่เบอร์สามชื่ออะไรคะ
อืม ชื่อซันครับ
เฮ้ย
อุ้ย
ชื่อซัน
นี่ไง มามีที่ผม ไปดูกับหมอดูกับมามีวันนั้นน่ะใช่ป่ะที่หมอดู
มันดูว่าไงลูก
เขาบอกว่าจะมีพ่อชื่อสัน
อุ้ย
ผมว่า
ถ
หมอดู
กตายหน้าไม่ออก
ตรงนั้นไม่โคตรแม่นนะครับ
จริง
มามีว่าป่ะ
คือวันนี้ไปดูวันนี้ได้วันนี้
ถูก
คุณซันโดดนะคะ
ครับผมครับ
ผมว่า
จะโดดอีเวนต์หรือว่าจะโดดปกติ
ดูเขากลัวๆแล้ว
โดดโดดไหนก็ได้ค่ะ ค่ะลูกชายโดดไหนครับลูกชายน้องอยากโดดไหนน้องบอกพ่อครับอุ๊ยพี่เขาไปสิ
โดดไหนก็ได้ครับ ที่มีเราสามคนพ่อแม่ลูก พี่ครับพ่อครับ
ลูกชายเต้นอยู่
พ่อครับ
พี่มาถามค่ะน้องน้องเรียก
อ่าครับ
แล้วครับด้วยนะ
ผมเรียกไปงั้นแหละผมควรลืมพ่อ
เฮ้ยมีไม่ มีไม่มี ไม่มีน้องพูดเหมือนน้องมีเยอะอ่ะมีพ่อเยอะอ่ะ
ไม่ใช่ครับผมหมายถึงว่าผมเรียกพ่อไว้
555 รับไม่ไหว
ผมจะได้จำไว้ว่า ผมมีพ่อแล้ว ผมไม่ได้มีแม่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว
อืมแล้วพ่อเขาไม่ค่อยพูดเลยเนาะ
ผมว่าเขา
เขากลัวหรือเปล่า
กำลังอยู่ในช่วงปรับตัวครับแม่
ปรับตัว
ใช่แบบว่า เหมือนที่คุณครูเขาบอกผมว่าเหมือนกิ้งก่าได้ทอง
ทีเดียวรอ ยิ่งกาได้หอ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาบอกว่าที่เขาบอกว่า
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ลูกเสียงน้องโอ้
อุ้ยอย่าทำพ่ออย่าทำแม่ผม
พี่เบอร์
อย่าทำแม่ผมนะ
เฮ้ยมัน
แป๊บนึงแป๊บนึงมาแม่ผม
มันไม่เห็นแม่น้องน้องมันไม่เห็นแม่
แป๊บนึงอุ้ยตอนนี้สมองผมจะแตกแล้ว ตอนนี้มันเยอะเกินไปแล้ว พ่อครับ
ไปไหนดีนะลงไหนดีนะ
แม่ครับพ่อแม่โอ้ยพ่อตายแม่ตายตอนนี้ลูกตายด้วยแล้ว
ไม่เต้นซะแล้ว
ตอนนี้ตายทั้งครอบครัวแล้ว ตอนนี้ตายกันได้หมด ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว แม่
แม่ไม่ไหวอ่ะขอโทษนะครับที่แม่ปกป้องหนูไม่ได้
ผมก็ไม่ไหวแล้วครับแม่ไม่เป็นไรครับขอโทษผมขอโทษครับ
วุ่นวายเกมมิ่งจัด 555
ผมช่วยพ่อไม่ได้เลยอ่ะ
<laughs>
เมื่อกี้ผมได้แค่3 คิวเองแม่
สามคิว
ROV
แม่ไม่ได้สักคิว
กี่โมงวัว
เมื่อกี้แม่ได้เปล่า
ไม่ได้อะไรเลยค่ะ ได้อยู่อย่างเดียวตอนเนี้ย
แต่ ได้แล้วครับ
<laughs> ได้พอ
แบบ เขายอมให้แม่แล้วเหรอเขายอมให้แม่
เออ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 เขายังไม่ยอมเขายังไม่ยอม
รู้แม่ขอผมไปรับอ๋อแม่รู้หมาป่ากันเหรอ
นะครับ
เมื่อกี้มันโคตรหนัวแล้วเครื่องผมกระตุกผมอยากได้ iPhone 16
โอ้โห
ผมใส่ผมต้องอัปเกรดละ
เนี่ยเนาะตังค์ที่แม่หามา มีรถสปอร์ตขับแม่ก็อุ่นใจ
ใช่แม่ผม
แม่ก็อุ่นใจแล้วถ้าหนูมี
แม่ผมโคตรเปย์ผมมาขนาดผมเป็นลูกแม่ผมยังเปย์ขนาดนี้คิดดูดิ แล้วถ้าพี่มาเป็นพ่อ
ครับ
แม่ผมจะเปย์ขนาดไหนพี่คิดดู
พี่เบอร์สาม พี่เบอร์สาม พี่เบอร์อย่าเบา
เขาไม่คุยกับเราแล้วมามิ เขาไม่คุยกับเราเลย
ใช่มันไม่เหนื่อยละ จริงทำไมเขาไม่คุยกับเราอ่ะหมูแดงลูก มันมีเสียใจ
สงสัยเขาจะกลัวผมเลย แต่เขาจะกลัวมามิ
เขาจะ เว้ยอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย
ว้าว
เออโอ้โหจ้วงจ้วง
ผมว่าจบตานี้เขาน่าจะรีบออกเกมแล้วผมดูซุงละ อุ้ย
อืมแม่ก็ดูจากทรงแล้วนะลูก
เอาไม่ ใช่ แต่ผมไม่พูดละก็ได้จริงๆแล้วถึงจะมีผมพี่ก็คุยกับแม่ผมได้นะครับแม่ผมไม่กัด
อุ้ย
แม่ผมฉีดยาละเฮ้ยไม่ใช่ ผม
ฉีดยาแล้วนะคะฉีดยาแล้วค่ะพี่
ฉีดแล้วแต่ว่าฉีดอีกได้
ไปครับลูกลูกขับรถให้แม่นั่งด้วย
ได้ เดี๋ยวผมไปหารถสีแป๊บนึง
โอเคครับ
เดี๋ยวเราไปกัน3 คนพ่อแม่ลูก มันมาแบบนี้ไม่ได้หรอกเดี๋ยวผมไปหารถก่อนเดี๋ยวพ่อตาย เดี๋ยวพ่อตายพ่อลงไป เดี๋ยวผมมา พ่อเปิดไมค์ดิถ้าพ่อไม่เปิดไมค์ผมก็จะไม่ไป
ไม่ไปงอแงไปแล้วลูกไม่ต้องเปิดไมค์
พ่อเปิดไมค์หน่อย
นะ
ผมอยากได้ยินเสียงพ่อ พ่อเขาไม่ยอมคุยกับผมอ่ะพ่อครับพ่ออยู่จังหวัดอะไร
อยู่กรุงเทพ
เฮ้ย
อุ้ย
อยู่กรุงเทพเหมือนกันเลย
เอ้ย ใช่น้องบอกเลยน้องเรียนอยู่ไหนน้องเรียนอยู่ไหนเผื่ออยู่แถวนั้น
ผมอยู่
แถวบ้านเขา
วัดสุขสวัสดิ์
ไม่รู้จัก
อยู่แถวนั้นไหมคะ
ไปเข้าวงกันเถอะ
ผมอยู่โรงเรียนวัดครับ
โอเคค่ะ
แต่ว่าผมอยาก
เดี๋ยวน้องน้องไปกับ พี่เขาก็ได้เดี๋ยวให้เอามาไป
ไม่เอา
เขากลัวแล้วมั้ง
เราจะไปกัน3 คน
หนังพี่เขาไม่ไปกับน้องอะดูดิ
พี่เขาชื่ออะไร พี่ชายชื่ออะไรครับ
ชิซัน น้องไปกับพี่เขา
กัน อุ้ยมันรู้ว่าผมมันดีนะ อ่า อ่า เฮียผมไปได้แล้วครับ
นั้น
ไปเลย let's go อ๋อ
ไปครับ
แม่ครับมามี
ครับ ครับ
มามีขี่ม้าเก่งจัง
ไงครับลูก หยุดสุดๆคือถ้าแบบมีขี่ม้าไม่เก่งมามีก็ไม่มีหนูออกมาลูก
ดูโบมัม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 กูดบอยกูดบอยมัมมัม มัมมัมเก่งมาก
มัมมัมเก่งมาก คือพี่เบอร์สามอายุเท่าไหร่คะ
อายุ25ครับ
เฮ้ยอายุ 25ลูก
โอ้
มันมีอายุ
มัม
น้องบอกไปมันมีอายุเท่าไหร่น้องบอกไป
มัมมี่ผมอายุ35
คือแบบว่าชอบแบบท้ายหมาเด็กหรือหมาแก่คะที่เบอร์สาม
ผมมีแฟนแล้วครับ ผมมีแฟนแล้วครับ
หมูเด้งชงเก่งด้วยดิ
นี่ไงไม่ต้องแล้วไปกันสามพ่อคนพ่อแม่ลูก
โอเคถามคุณพ่อไม่รู้
หมอดูเขาบอกว่าจะมีพ่อชื่อสัน
อุ้ย น้องอยากโดนไหนน้องบอกพ่อเขาอุ้ยพี่เขาไปสิ ไม่ทงไม่ถามอ่ะคือถามก็เจ็บอ่ะ
เมีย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 
ลูกออกลูก
เมีย
ออก
เมีย
ออกลูกไปต้องอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เมีย
มัมมี่
หลอกให้เล่นด้วยตั้งนาน บอกแล้วบอกว่าเขาถามตั้งแต่แรกว่าเขามีเมียหรือยังพูดจนเจ็บคอ บอกมีแฟนแล้วครับ อุทอ โอ
ต้องถามเขาก่อนว่า
้ยก็ผมบอกว่าผมบอกตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าถามก่อนว่ามีเมียหรือยัง
เฮ้ยเขามี
เป็นยังไงล่ะไปดับกลางอากาศ
ขอโทษลูกขอโทษ